วาเลนไทน์แล้วสาวๆคนไหนได้ช่อดอกไม้มา และอยากจะเก็บช่อดอกไม้นี้ไว้ในความทรงจำหลายๆวันนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ การที่จะทำให้ช่อดอกไม้อยู่ได้นานๆเนี่ยทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะทุกคนวันนี้
นี่ก็คือสวนดอกไม้หน้าบ้านของเรานะคะ เราก็จะมาตัดดอกกุหลาบนั่นเองนะคะ
เราจะมา
วันนี้ไม่ได้ช่อดอกไม้นะคะ ได้แต่คำอวยพรนะคะ แล้วก็
นะ
ของขวัญออนไลน์นะคะเพื่อนๆ คุณสาก็ไม่ได้มานะคะทำงานนั่นเองนะคะ เราก็มาตัดดอกกุหลาบในหน้าบ้านที่เราปลูกไว้นั่นเองนะคะ ก็จะมีเรดบาคาร่านะคะ แล้วก็ชัวมานูเอลนะคะ แล้วก็มีข้างนอกอีกนะคะ ที่เราเอามาปลูกไว้นะคะ ก็จะมีเยอบิล่านะคะ แล้วก็ดอกพันชื่นแคร่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาตัดเยอบิล่านะคะสองดอกนี้นะคะ เขาจะเริ่ม คือเขาอยู่ในต้นหลายวันแล้วเนาะ ก็เลยจะเอาไปปักแจกันนั่นเองนะคะ นี่สวนเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้นั่นเอง
นี่ เป็นบรรดาดอกไม้ที่เรา
ตัดมาเสร็จนะคะ เราก็ต้องมาแช่น้ำไว้เลยทันทีแบบนี้นะคะ
ตัดมานะคะ
ก็คือตัด ให้ก้านของเขานะคะ เป็นรอยเฉียงประมาณ สี่สิบห้าองศานะคะ
มันมีทั้ง แบบ
แช่น้ำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปั้
อันนี้สีแดงนี่ก็ก้านส นๆอันนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะคะ
จัดการนะคะ ทุกคนวันนี้เคล็ดลับดีๆนะคะจะทำให้ดอกไม้เนี่ย
ก็จะยาวๆหน่อยยูบิล่านะคะ
สดชื่นในหลายวันนะคะจะมีอะไรบ้าง
เราจะไป
เดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักนะคะ ทุกคน วันนี้หลายๆคนนะคะ สาวๆหลายๆท่านนะคะ ก็จะได้รับดอกไม้ พวกกุหลาบ หรือว่าดอกช่อดอกไม้ต่างๆนะคะ วันนี้เราก็ไปตัดดอกไม้ อันนี้ก็คือดอกไม้ที่ตัวเองปลูกไว้หน้าบ้านนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกุหลาบนะคะ แล้วก็จะมี นี่ เจบิล่านะคะ มีอยู่สองดอกนะคะ คือวันนี้เราจะมาแบ่งปันเทคนิคง่ายๆนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่ หลายๆคนนะคะ อยากจะเก็บดอกไม้ที่ได้รับมาให้แบบ สดชื่นยาวนานหลายหลายๆวันนั่นเองนะคะเนาะวันนี้เราก็จะมีเคล็ดลับมาแบ่งปันนะคะ ในการที่เราจะ ปักดอกไม้นะคะ เก็บไว้ให้ได้รับความให้ให้สดชื่นได้หลายๆวันนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี น้ำนะคะ ส่วนน้ำนี่ก็คือเราใช้น้ำกรองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ มีน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยนะคะ หรือว่าใครมี เครื่องดื่มชูกำลังก็สามารถใช้ใช้ได้นะคะ เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นอาหารให้กับต้นไม้นั่นเองนะคะ เคล็ดลับก็เวลาที่เราตัด ดอกไม้มานะคะ ของเรามันจะสั้นนิดนึงนะคะ วันนี้ก็มีอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะเอาแบบจะกันจะกันสั้นดีกว่านะคะ เพราะว่าดอกไม้เราวันนี้ก้านเขาจะสั้นนั่นเองนะคะ ถ้าใครก้านยาวก็ อ่าเอาก้านเอาแจกันทรงที่สูงหน่อยเนาะเวลาที่เราตัดดอกไม้มานะคะ พอเวลาเราตัดมาปุ๊บนะคะให้เราแช่น้ำไว้ทันทีนะคะเพื่อที่เขาจะได้รับความสดชื่นนั่นเองนะคะนี่เราตัดมาจากข้างนอกนะคะเราก็แช่ น้ำไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดแจกันนั่นเองนี่เราได้นี่เอาแจกันทรงต่ำๆมาก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวก็จะมาเอาน้ำใส่ก่อนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวดูวิธีการนะคะก็คือ เดี๋ยวเอาเอียงดอกไม้มาดีกันเนาะ ก็คือเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ อันนี้ปริมาณของน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็ เวลาที่เราปักแจกันนะคะดอกไม้เราก็จะร่วง เราก็จะใช้ นี่นะคะ เอาน้ำส้มสายชูนะคะสักเล็กน้อยนะคะคืออันนี้กะเอาปริมาณน้ำของเรานี้ก็ประมาณ เอาเป็นหนึ่งช้อนชาเพราะว่าน้ำเราไม่เยอะนะคะแล้วก็ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา น้ำตาลกับน้ำส้มนะคะน้ำส้มจะช่วยให้ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะน้ำตาลก็จะเป็น อาหารของกุหลาบนั่นเองนะคะ นี่เราก็คนให้ละลายก่อน เพื่อที่จะ นี่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัด อ่ามาปักเลยเนาะ ทีนี้ว่าปากปากแจกันของเรามันจะกว้างนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สกอตเทปนะคะมาแปะเพื่อที่จะให้ดอกไม้เขาไม่ล้มนั่นเองเดี๋ยวมาแปะกันนี่นะคะเดี๋ยวเราจะ แปะให้ ต้นไม้ไม่ล้มเนาะ เวลาเราปัก ไอ้นี่เขาอะ อืม ถูกไหมเอ๊ อย่างนี้นะคะก็ทยอยเอาดอกไม้ที่เราตัดนะคะตัดปลายเขาสี่สิบห้าองศาเนาะตัดให้เล็กเท่ากับ แจกันเรานั่นเองนะคะแจกันเราก็จะ ทรงประมาณนี้นะคะ
เราก็นำดอกไม้นะคะที่เรามีนะคะมาตัดก้านนะคะแบบเฉียงประมาณสี่สิบห้าองศานะคะตามความสูงของแจกันเลยนะคะเพื่อที่จะความเฉียงนี้จะทำให้ต้นไม้ดูดน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จัดแต่งได้ตามใจชอบของเราเลยนะคะแล้วก็ถ้ามีใบนะคะให้ริดใบออกด้วยนะคะอย่าให้ใบ จมไปในน้ำในแจกันนะคะเพราะจะทำให้ใบนั้นเน่าแล้วก็ทำให้น้ำเน่าเร็วนั่นเองนะคะจัดแต่งตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะคะถ้าก้านยาวไปก็ตัดออกได้นะคะเอาตามความสูงของแจกันเนาะ อันนี้คือดอกไม้ที่เรามีนะคะเขาจะมีความสูงความต่ำนะคะ คือก้านสั้นนั่นเองนะคะเราก็เลยจัดแต่งแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหม น้ำที่เราใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำตาลนะคะ น้ำส้มสายชูก็จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียนะคะ ไม่ให้ ก้านดอกไม้ของเขาเนี่ยเหี่ยวเฉาหรือว่าติดเชื้อง่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำตาลนี่ก็เป็นอาหาร ให้ดอกไม้นะคะทำให้ดอกไม้สดชื่นนะคะ หรือว่าใครมี น้ำเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็สามารถที่จะมาใส่แทนพวกน้ำตาลน้ำส้มสายชูได้นะคะ ก็เป็นการยืดอายุดอกไม้ให้สวยนะคะ ทนนานอยู่ได้หลายๆวันเนาะใครอยากเก็บ ดอกไม้ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ใครที่ได้รับช่อดอกไม้มาก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็การจัดวางก็มีส่วนนะคะ อย่าวางใกล้ผลไม้สุกนะคะ พวกกล้วยพวกมะม่วงแอปเปิลอะไรประมาณนี้นะคะ จะทำให้ดอกไม้เหี่ยวไว แล้วก็ เอาไว้ในที่เย็นๆนะคะ ก็คือในบ้านนะคะ ไม่ให้อยู่ใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็อย่าให้โดนแสงแดดนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ดอกไม้มีอายุยืนนานยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวของการยืดอายุของช่อดอกไม้ของดอกไม้สดนะคะ ให้อยู่ได้หลายๆวันนะคะ มาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะคะ ก็ขอส่งความรักให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีรักที่ดีนั่นเองนะคะ ส่งรักส่งก่อนให้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ